มีเคสพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีลูกสาวนะครับ คือคิดว่าน่าจะเป็นคนรักลูกสาวมากนะครับ ลูกสาวมีภาวะเรื่องไตเสื่อมนะครับก็
อืม
ไตระยะสาม มีไตเสื่อมแล้วก็มีภาวะตับอักเสบด้วยนะครับ คุณแม่เนี่ยเป็นคนคิดมากเลยนะครับ แล้วก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพลูกสาวมากๆ ก็เข้ามาอยู่ในไลน์นานนมเลยนะฮะคือผมอยากให้ทุกท่านนะครับ เรียกว่าเราทำวิดีโอความรู้ของเรานะครับ ให้ความรู้เรื่องสุขภาพแล้ว ควรจะตั้งใน ไลน์ โอ เอ เป็น Step Message หน่อย เพราะว่าคุณแม่ท่านนี้นะครับ เรียกว่าคือเวลาเรารักใครมากๆ เราก็ไม่อยากที่จะเลือกของที่ไม่ดี เราต้องการเลือกสิ่งดีๆนะครับ เขาก็ดูข้อมูลนะครับ เป็นเดือนๆทีเดียวนะครับ ดูจนกล้าถามนะครับ
ค่ะ
ให้ข้อมูลไปเรื่องนั้นก็บอก เอ๊ะ เออ ช่องทางไลน์นี้น่าจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญจริงๆนะครับ ก็เลยเริ่มเปิดใจที่จะปรึกษานะครับ ก็ปรึกษาก็ส่งผลเลือดมานะครับ ก็เริ่มดูให้แล้วก็บอกค่าไตระยะสามนะครับ น้ำหนักน้อยมากเลยนะ เป็นผู้หญิงที่อายุสามสิบ แต่ว่าน้ำหนักสามสิบเจ็ดเอง
อืม
ตับอักเสบด้วย ค่าตับสูงมากนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับ ก็ไม่มีภาวะเรื่องความดันไขมันนะครับ ก็เลยแนะนำอูมิสองซองนะครับ หลังจากทานไปเดือนแรก เดือนที่สอง ก็ไปตรวจ คือเขาก็จะถามว่าเห็นผลนานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราอย่างที่รู้คือ เอ่อ เราไม่ใช่เวทมนต์เนาะ ก็ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน เพราะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์คือพวกผลเลือดเนี่ย มันก็จะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น อ่า หนึ่งถึงสองเดือนเนี่ย มันจะมีความแตกต่างที่แบบเห็นแล้วมันแบบมีนัยสำคัญเนาะ มีนัยสำคัญคือมันแตกต่างแบบชัดเจนไม่ได้มโน ล่าสุดนี่เพิ่งส่งผลเลือดมาเมื่อสองวันก่อนเองนะครับ คุณแม่นะครับ บอกดีใจมากเลย ทานมานี่เดือนที่หกแล้วนะครับ
อืม
เอ้ย โทษ เดือนที่สี่โทษนะครับ ก็คือก่อนทานมีผลเลือด ทานสองเดือนแล้วก็ส่งผลเลือดมาก็ดีขึ้นนะครับ เอ่อ สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ก็คือค่าไตเนี่ยดีขึ้นมา รู้สึกว่าตอนแรกจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่านะครับ สี่สิบต้นๆนะครับ ก็ดีขึ้นมาสี่สิบกว่าๆแล้วก็ขึ้นมาเป็นห้าสิบ ก็คือยังอยู่ระยะสามนั่นแหละ
อืม
แต่ก็ให้กำลังใจเขาว่าอีกนิดก็จะขึ้นระยะสองแล้วนะครับ แล้วก็ค่าตับก็ลดลงจากที่เมื่อก่อนรู้สึกว่าเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาใกล้ปกติแล้วนะครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วเขาก็เริ่มถามเรื่อง เออ กินนมตัวนี้ดีไหม กินนมอัลมอนด์ดีไหม เริ่มเปิดใจครับ เพราะว่าเขาเห็นผลเลือดดีก็แปลว่าสินค้ามันผลิตภัณฑ์มันก็ทำงานเนาะ แต่ว่าเราในฐานะผู้เชี่ยวชาญเราก็ควรจะให้ความรู้เรื่องอาหารด้วย เขาก็จะถามกีวีกินได้ไหม อ่ะ มานมแอลมอนด์กินได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าลูกสาวตัวผอมมากเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ผมบอกเออก็ก็ทานโปรตีนชนิดดีนะครับ แล้วก็อาจจะกินไขมันดีเพิ่ม เพราะว่าพลังงานเขาน่าจะต่ำอะไรเงี้ย คือคุมอาหารมากไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็เคสนี้เดี๋ยวจะส่งผลเลือดนะครับ ก็จะบอกว่าเอ่ออูมิมันทำงานดีจริงๆนะครับ ยังไงแล้วเอ่ออยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่อทำข้อมูลความรู้ แล้วก็ไปเซตในในสื่อของเราไม่ว่าจะใน YouTube ใน ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ที่จะตอบรับลูกค้า หรือคนที่เขาเองกำลังรอความช่วยเหลือเรา แล้วสิ่งที่เขาต้องการก็คือความน่าเชื่อถือเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปเกรงใจ เราจะให้ข้อมูลอะไรไปให้ไปเลย แล้วเดี๋ยวคนเดี๋ยวนี้เขาก็คิดเองว่าเอ้ยของดีจริงนะ เดี๋ยวผลลัพธ์ดีวิทยาศาสตร์มีรองรับอะไรเงี้ย ก็ทดลองนะครับ ยังไงก็เคสนี้ก็เดี๋ยวส่งผลเลือดให้ดูนะครับ
ได้เลยค่ะ ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สำหรับเคสนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.